สวัสดีครับอยู่กับช่องชีวิตของฉันเดินทางด้วยรถไฟ วันนี้เราจะมาถ่ายขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดสี่ ตอนทางจากจากจุกเสม็ดไปทางกรุงเทพ หัวลำโพงครับผม
สองแปดสี่กับสองแปดสี่
วันนี้ได้รถจากอันต้อม
ต้องครับเสียงเครื่องนี้แคทแน่นอน
เสียงเครื่องเครื่องแคทครับผม สี่ สี่หนึ่งศูนย์สามครับผม
หายเอารับ
อ้าวพวงโผงมาด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องผมด้วยครับสวัสดี